คันสิเอาต้องเบิ่งเงินในกระเป๋า
เออ
สองคันสิเอาต้องเบิ่งความจำเป็น
เออ
สามคันสิเอาต้องเบิ่งว่าเฮาสิไปไหวบ่
เออ เธอ
อิหยัง
คิดจังไดกับคนรวยคนทุกข์ คนรวยคนจน
คนรวยคนจน
มีความคิดแบบใดเออ
คนรวยก็มีดังสองหู
เออ
มีปากปากหนึ่งมีตาคู่หนึ่ง
เออ เออ
มีคิ้วคู่หนึ่ง
เออ
คนทุกข์ก็คือกัน
คนจนเด้
คนจนคือกัน มีปากปากหนึ่ง
เออ เออ
มีดังสองหูมีตาสองหน่วย
เออ เออ
มีหูสองข้าง
เออ
มีผมก็นับบ่ได้แล้วแต่ถ้าพูดถึงผมบางผมหนา
เออ
ก็ข่อยสำหรับข่อยเด้อ
เออ
ข่อยนี่อยู่ในส้นสั่นคนใส่แรงงานคนถูก
เออ
ข่อยว่าเป็นคนรวยไฮโซ
เออ
ข่อยคิดว่าค่าของข่อยก็เติบหนึงนี่ละไป
เออ
ข่อยก็มีศักดิ์ศรีมีการที่ว่างเลยล่ะ
อิหยัง
ข่อยก็มีเอาการเป็นคนอ่ะมนุษย์อ่ะมีเป็นมนุษย์อ่ะที่ดีอ่ะ
โอ้ยมนุษย์ที่ดี
เออ ก็คือข่อยว่าไปเหยียดหยามไผนี่นะเอาง่ายๆซะเพราะว่าที่ด้อยกว่าข่อยหรือว่าที่มีกว่าข่อยข่อยบ่ได้อิจฉาคน
เออ เออ เออ
คือบอกง่ายๆว่าบุญเขาเฮ็ดได้ คือมันมีทั้งแรงบุญ
เออ
พ่อแม่ซอย
เออ
ทรัพย์สินเก่าทรัพย์สินแก่ของเขา
เออ
หรือว่าความมุ่งมั่นมานะของเขา
เออ
คันเฮาอยากมีคือเขาเฮาต้องมีความมุ่งมั่นมานะมีความอดทนมีความขยัน
เพราะว่าถ้า
ซุมื้อนี้ข่อยขี้คร้านท่านี้เด้อ
บ่แม่นหมายถึงว่า ถ้าคนที่บ่มีต้นทุนก็ต้องขยันเป็นพิเศษ
ก็ถูกต้องก็ต้องขยันของเขาเป็นพิเศษอ่ะที่เช่นข่อยเอา
เออเออ เออ
ข่อยมีอยู่รถนั่นหกล้อข่อยบ่ได้ซื้อเงินสดเงินหยังมาคือเขาข่อยผ่อน
เออ
ซั่วข่อยสิผ่อนแล้ว
เออ
มานี่ข่อยอยากมีแมคโครข่อยต้องกระเตื้องหาไปอีก
แม่น
บ่แม่นว่าข่อยสิแบบว่าปูทางเดินพรมแดงย่างแคชบ็อกอยากได้หยังซี่เอาเอานี้นะเอานี้นะซี่เอาซี่เอาบ่ได้ของข่อยมันซี่บ่ได้
ซี่เอาซี่เอาบ่
มันต้องหนึ่งคันสิเอาต้องเบิ่งเงินในกระเป๋า
เออ
สองคันสิเอาต้องเบิ่งความจำเป็น
เออ
สามคันสิเอาต้องเบิ่งว่าเฮาสิไปไหวบ่
เออ
เออสามปัจจัยนี่หลักๆได้ของบ่าวเป่านี่
เออ
เชื่อว่าพี่น้องส่วนพี่น้องแบบว่าคันที่แม่นส่วนชั้นแรงงานคือข่อยนี่ก็สิคิดคือข่อยอยู่เด้แต่ว่าคันสำหรับคนรวยที่เขาสิคิดว่าอยากได้อะไรก็ซื้อไม่ต้องไปเพไม่ต้องไปประหยัด
เออ เออ เออ
เพราะว่าตายแล้ว
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ตายแล้วไม่มีซื้อไม่ได้
เออ เออ
ก็คือเขาก็คือว่าเขานี่ เขาเตรียมเตรียมเนี่ยเขาเตรียมเตรียมด้วยเงินทองทรัพย์สินเงินทองบารมี
เขาโพสต์ทุกอย่างแล้วอะนะ เออ
คือเขาเตรียมเตรียมแล้วเขาอยากได้เขาซี่เอา
เออ
ลองมือหนึ่งเขามายืนอยู่จุดเฮานี่เขาอยากได้เขาต้องเก็บว่าเออกูต้องมีแรงผลักดันต้องสู้ต่อไปถึ
เออ
งจะได้สิ่งของนั้นมา
เออ
มิฉะนั้นเนี่ยเฮาบ่ต้องไปน้อยอกน้อยใจหรอกครับ
อืม
จงพอใจในสิ่งที่ตนมี
เออ
จงมีดีในสิ่งที่ตนทำ
เออ
ก็พอแล้วข่อยบ่ได้อันนี้เนาะ
เออ
เขาที่ขี่เครื่องบินเดียวว่าโอ้ยใส่ท้องเต็ม อันนี้ย่างไปเต้นขี่คือกบอยู่ข่อยยังว่าสิเงิน
<laughs>
มันก็สินั่งโถคือห้องนี่ล่ะยังมีเงินปานนั้นตามนั้นล่ะครับผม
เออ
นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย